The Legend of Futian ตอนที่ 1707 เทพพูด หัวหน้าของตระกูลเฉินแสดงท่าทางประหลาดใจคนเหล่านี้เป็นศิษย์ของชีตวนกังหรือไม่ ทุกคนเป็นตัวแทนของอาณาเขตอันยิ่งใหญ่ที่ควรคำนึงถึง ช่างเป็นอัจฉริยะที่มีผมสีขาวของชีตวนกัง ท่านอาจารย์พี่น้องรุ่นน้องของข้าและมู่อยู่ได้รับการฝึกฝนในคัมภีร์แห่งความเข้าใจอย่างถี่ถ้วนก่อนที่จะบุกเข้าไปในระดับต่อไปเพราะมันเป็นประโยชน์อย่างมากในการพิสูจน์ระดับเหรินหวง ข้าสอนพวกเขาในนามของอาจารย์ดังนั้นตอนนี้พวกเขาจึงเป็นศิษย์ของอาจารย์เย่ฟู่เทียนพูดเสียงดังข้ากับน้องชายมารับอาจารย์กลับบ้าน ชี้ตวนกังเงียบเขารู้ว่านี่คือการออกแบบของเย่ฟู่เทียนเพื่อช่วยให้เขาเป็นอิสระรับศิษย์แทนเขาทั้งหมดสำหรับการประลองในวันนี้ เจ้าคิดจะพาพวกเขากลับบ้านยังไงหัวหน้าของตระกูลเฉินพูดจากฟากฟ้า คู่แข่งของพวกเขาได้มาเป็นพันธมิตรกันเพื่อที่ตระกูลเฉินจะไม่กล้ากระทำการที่หุนหันพลันแล่นอย่างไรก็ตามคนเหล่านี้จะกล้าทำสงครามกับตระกูลเฉินหรือไม่ พวกเขาไม่กลัวที่จะโกรธเคืองตระกูลเฉินและก่อให้เกิดการทำลายล้างซึ่งกันและกัน พูดตรงๆในเกมนี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่โต้ตอบแต่ก็ยังคงเป็นการแก้ปัญหาของทั้งสองฝ่ายที่ได้รับการทดสอบแล้ว ยกเว้นครั้งนี้พวกเขาไม่ได้เหนือกว่า เย่ฟู่เทียนเหลือบมองไปไกลร่างมหึมาของมังกรศักดิ์สิทธิ์เคลื่อนไปข้างหน้าพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือตระกูลเฉินประชากรทั้งหมดของเขายืนอยู่กับเขาทั้งสองข้าง ข้างหลังเขากองทัพใหญ่เคลื่อนไปข้างหน้าพร้อมกับเขา ในความว่างเปล่าเช่นเดียวกับเมืองแห่งทวยเทพบุคคลสำคัญทั้งสี่ได้ปกคลุมตระกูลเฉินด้วยเจตจำนงทางจิตวิญญาณของพวกเขา ราวกับว่าสงครามทำลายล้างซึ่งกันและกันสามารถระเบิดได้ทุกเมื่อ ข้ามาที่นี่วันนี้โดยไม่มีแผนที่จะถอยถ้าข้าไม่สามารถออกไปจากที่นี่โดยมีชีวิตข้าจะโค่นตระกูลเฉินทั้งหมดเพื่อฝังไว้กับข้ามิฉะนั้นข้าจะนำคนของข้ากลับคืนมาเย่ฟู่เทียนตอบมังกรศักดิ์สิทธิ์ยังคงก้าวไปข้างหน้าไม่เร็วแต่มีทัศนคติที่แน่วแน่อย่างยิ่ง ไม่มีความผิดพลาดในความมุ่งมั่นอันยิ่งใหญ่ในน้ำเสียงที่สงบของเขา ไม่มีใครในตระกูลเฉินสงสัยในความมุ่งมั่นของเขาทันทีที่เย่ฟู่เทียนก้าวเข้าสู่ตระกูลเฉินเขาเสี่ยงตายได้ทุกเมื่อเพราะเขาเผชิญหน้ากับตระกูลเฉินทั้งหมดบวกกับสองบุคคลสำคัญ แต่ถึงกระนั้นเขาก็มาพร้อมกับกองทัพที่ยิ่งใหญ่เห็นได้ชัดว่าพวกเขาอยู่ที่นี่เขาได้เตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ทั้งหมด พวกเขาต่อสู้กันและทุกคนตายหรือตระกูลเฉินปล่อยคนของพวกเขาให้พวกเขา ไม่มีทางเลือกที่3ภายในตระกูลเฉินผู้ฝึกตนจำนวนมากได้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและภายในตระกูลเฉินอันกว้างใหญ่รัศมีอันน่าสะพรึงกลัวของเหรินหวงกวาดไปทางกองทัพอันยิ่งใหญ่นั้น แม้แต่ผู้ฝึกตนของตระกูลเฉินก็ยังรู้สึกกดดันอย่างมากในขณะนี้ กองทัพนี้ไม่ได้เป็นเพียงอาณาเขตเดียวแต่เป็นกลุ่มของอำนาจชั้นยอดทั้งหมดจากอาณาจักรอาณาสวรรค์ แต่ความจริงก็คือตราบใดที่เหรินหวงน้อยกว่าในระดับสูงสุดอาณาจักรอาณาสวรรค์ก็ไม่น่าจะแข่งขันกับตระกูลเฉินนี่เป็นเหตุผลที่เฉินจีกล้าที่จะต่อต้านสำนักอาณาสวรรค์ด้วยความก้าวร้าวอย่างไรก็ตามวันนี้เย่ฟู่เทียนมีเพียง4คนที่อยู่ในระดับสูงสุดอยู่เคียงข้างเขา ข้าจะให้โอกาสเจ้าในเวลานี้หัวหน้าของตระกูลเฉินนอกวิหารพูดกับเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆว่าในเมื่อเจ้าต้องการนำอาจารย์ของเจ้ากลับไปข้าจะอนุญาต ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับชีตวนกังตราบใดที่มีคนสามารถหาพวกเขาได้ข้าจะให้เจ้าพาบุคคลนั้นไปด้วยมีเพียงเหรินหวงตอนล่างของตระกูลเฉินเท่านั้นที่จะปกป้อง เขาสามารถเห็นได้ว่าผู้ที่เรียกประมาจารย์ชีตวนกังล้วนมาจากระดับเหรินหวงตอนล่าง ระดับเหรินหวงถูกแบ่งออกเป็น9ลำดับของกงล้อศักดิ์สิทธิ์แต่อันที่จริงมีเพียง3ระดับหลักเท่านั้นดังนั้นจึงควรส่งเหรินหวงตอนล่างออกรบ แต่ถึงอย่างนั้นตระกูลเฉินมีผู้ฝึกตนกี่คนหลายคนอยู่ในระดับสูงสุดของเหรินหวงตอนล่างดังนั้นพวกเขาก็ยังได้เปรียบอย่างมาก นี่เป็นการประนีประนอมของเขาที่จะให้ทางออกแก่อีกฝ่าย มันไม่มีความหมายที่จะรักษาชิตวนกังและคนอื่นๆอีกต่อไปแต่การต่อสู้ในวันนี้เกี่ยวกับศักดิ์ศรีของตระกูลเฉิน เขาปล่อยพวกเขาไปไม่ได้ แต่ดูเหมือนยากที่จะไม่ปล่อยพวกเขาไปเช่นกันเย่ฟู่เทียนจะไม่ยอมแพ้จนกว่าเขาจะได้สิ่งที่เขาต้องการ เจ้ารู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลสำหรับพวกเขา 2-3 คนที่จะต่อสู้กับเหรินหวงตอนล่างของตระกูลเฉินเสี่ยวติงเทียนกล่าวในระยะไกลสามารถตรวจพบการเสียดสีเล็กน้อยในน้ำเสียงที่ไม่แยแสของเขา ตระกูลเฉินนั้นกล้าหาญเพียงใด เย่ฟู่เทียนรู้ว่าทัศนคติของตระกูลเฉินนั้นไม่ก้าวร้าวเหมือนเมื่อก่อนกับสำนักอนัสวรรค์พวกเขาไม่กล้าเล่นการพนันหากทั้งสองฝ่ายปะทะกันตระกูลเฉินจะเป็นคนแรกที่ถูกทำลายอย่างแน่นอนเพราะการต่อสู้ครั้งนี้อยู่ในอาณาเขตของพวกเขา เขายิ้มอย่างประชดประชันขณะมองดูหัวหน้าของตระกูลเฉินจากระยะไกลและกล่าวว่าแม้ว่าข้าจะพาคนของข้ากลับบ้านไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ข้าจะใช้โอกาสนี้เพื่อเผยให้เห็นว่าตระกูลเฉินจะถูกบดขยี้ง่ายเพียงใด มรดกอันลึกซึ้งที่เจ้าภาคภูมิใจนั้นแท้จริงแล้วไม่มีอะไรเลยและจะไม่ยืนหยัดต่อการประท้วงของเรา เมื่อเสียงของเขาจางลงเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและลงจากรถมังกรศักดิ์สิทธิ์ ถัดจากเขาหยูเซิงยาย่าประมาจารย์ดาบหลี่เหินกูตงลิวเสี่ยวมู่หยูและผู้ฝึกตนที่ทรงพลังคนอื่นๆก้าวออกมาพร้อมกันยืนเคียงบ่ายเคียงไหล่กับเย่ฟู่เทียนบนท้องฟ้า แต่ละคนมีความโดดเด่นในแบบของตัวเอง การต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นการต่อสู้ครั้งแรกที่ศิษย์ของชีตวนกังต่อสู้ด้วยกัน หลังจากที่ได้พิสูจน์เส้นทางแล้วในการต่อสู้ครั้งแรกนี้เราจะเหยียบย่ำตระกูลเฉินเย่ฟู่เทียนกล่าวและก้าวไปข้างหน้า โตเจ้าทายาทของเทพการต่อสู้จะเอาชนะตระกูลเฉินในวันนี้โตเจ้าร้องโหยหวนรู้สึกถึงอารมณ์ที่อธิบายไม่ถูกในขณะที่เลือดเดือดในตัวเขาเครื่องหมายของเทพเจ้าแห่งการต่อสู้ปรากฏขึ้นรอบๆจระคิ้วของเขาในชั่วพริบตาออร่าของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด เงาสูงตระหง่านของเทพเจ้าแห่งการต่อสู้ปรากฏขึ้นและแสงของกงล้อศักดิ์สิทธิ์ก็กวาดออกไปเขากำหมัดในขณะที่ลำตัวที่ใหญ่โตของเขาผสานเข้ากับเงาของเทพผู้ต่อสู้ทันทีที่เขาเริ่มก้าวแรกแสงศักดิ์สิทธิ์อันไร้ขอบเขตก็ส่องผ่านร่างกายของเขาแววตาอันเจิดจ้าของมันก็หาที่เปรียบมิได้ เจตจำนงของเทพการต่อสู้เปิดจดเท่าด้วยเสียงคำรามดังเทพเจ้าแห่งการต่อสู้เดินข้ามท้องฟ้าและเมื่อเขาเห็นผู้ฝึกตนตระกูลเฉินอยู่ข้างหน้าเขาก็ยกกำปั้นขึ้นและชกผ่านความว่างเปล่า รัศมีของตระกูลเฉินเหรินหวงแผ่ออกไปแต่ก่อนที่เขาจะพร้อมเต็มที่เขาเห็นหมัดของโตเจ้าพุ่งผ่านอากาศมาหาเขา ปัง แสงศักดิ์สิทธิ์สีทองส่องผ่านอวกาศและได้ยินเสียงระเบิดเหรินหวงจากตระกูลเฉินมองลงมาที่หน้าอกและท้องของเขาเองเขาเห็นว่ามีรูโหว่ในรูปของหมัดตรงที่มันเจาะเข้าไป การแสดงอย่างฉับพลันและโดดเด่นนี้ทำให้หลายคนสั่นคลอนถึงแก่นแท้ของพวกเขาโตเจ้าแห่งตระกูลโตด้วยกงล้อสกัดสิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบของเขาเพิ่งดำเนินการเหรินหวงแห่งตระกูลเฉินโดยปราศจากความเมตตา โตเจ้าไม่สนใจเรื่องนี้มากนักสิ่งนี้ถูกลงโทษโดยหัวหน้าของตระกูลเฉินดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องลังเลใจ เขาได้รับอนุญาตให้ฆ่า กงล้อศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบผู้ฝึกตนของตระกูลเฉินแอบตั้งข้อสังเกตโตเจ้าจากตระกูลโตในอาณาจักรจือเว่ยได้ระยกล้อศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบ ในที่สุดเหล่าเหรินหวงตอนล่างของตระกูลเฉินก็มาถึงและปล่อยลมหายใจที่กดขี่ข่มเหงอย่างรุนแรงโดยไม่ให้คู่ต่อสู้มีโอกาสโจมตีพวกเขาตามความต้องการอีก พลังทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ได้พัดออกไปผู้ฝึกตนของตระกูลเฉินมีจำนวนมากไม่กี่คนเหล่านี้คิดจริงๆหรือว่าพวกเขาสามารถเขย่าเหรินหวงตอนล่างของตระกูลเฉินทุกคนได้ณที่อื่นในเวลานี้ผู้ฝึกตนตระกูลเฉินเอื้อมมือไปข้างหน้าและทันใดนั้นลวดลายสีทองที่เปล่งประกายอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ผลิบานหมุนเวียนไปมาระหว่างสวรรค์และโลกในขณะที่รูปแบบนั้นใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นด้านหน้าของรูปแบบดาบอวกาศสีทองปรากฏขึ้น ดาบศักดิ์สิทธิ์หลายแสนเล่มหมุนและฝนดาบสีทองบนท้องฟ้าก็พุ่งเข้าหาเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆเสียงหวีดหวิวของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง กระหน่ำในขณะนั้นแผ่นดินก็ส่งเสียงคำรามและร่างที่มืดมิดที่ครอบงำได้ก้าวไปข้างหน้าและเดินเข้าไปในสายฝนดาบโดยตรงลำตัวที่ใหญ่โตและโดดเด่นของเขาเคลื่อนไหวภายใต้เจตจำนงของดาบและฝนดาบซึ่งเต็มไปด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่จะสังหารก็ไม่อาจสั่นคลอนเขาได้ ร่างมืดมหึมาขอยับแขนไปข้างหลังกำหมัดแน่นแล้วทุบไปข้างหน้าระเบิดลวดลายที่มีดาบศักดิ์สิทธิ์นับร้อยนับพัน เจ้าขอนะ เหรินหวงหมุนมือของเขาแล้วตบพวกเขาไปข้างหน้าในขณะที่ดาบศักดิ์สิทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วนทะลุผ่านความว่างเปล่าและกำจัดทุกสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเขา หยูเซิงตอบด้วยหมัดของเขาและสร้างพื้นที่ที่แน่นอนท่ามกลางสายฝนดาบที่ตกลงมาดาบทั้งหมดต้องอ้อมไปรอบๆมิฉะนั้นจะถูกบดขยี้และแตกเป็นเสี่ยงๆบูม เมื่อหมัดตกลงสู่พื้นลวดลายก็ถูกเจาะทะลุและด้วยดาบฝนดาบที่ตกลงมาก็แตกเป็นเสียงจากนั้นหมัดก็พุ่งเข้าใส่หัวของคู่ต่อสู้และเมื่อมันระเบิดจิตวิญญาณของมันก็กระจัดกระจายไปด้วย มีเหรินหวงอีกหลายคนยืนอยู่เหนือท้องฟ้าด้วยกันดวงตาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาเปิดขึ้นที่จะกระคิ้วของพวกเขาและกวาดสายตาลงมาที่คนไม่กี่คนที่อยู่ข้างใต้เมื่อแสงศักดิ์สิทธิ์ตกดวงตาศักดิ์สิทธิ์ก็แทรกแซงจิตสำนึกของผู้อื่น อย่างไรก็ตามมีหลายร่างที่ลอยขึ้นไปในอากาศในเวลาเดียวกันกงล้อสกัดสิทธิ์ของเสี่ยวมู่ก็ระเบิดออกมาและมันก็สมบูรณ์แบบไม่แพ้กันดวงตาที่สวยงามของเธอพุ่งเข้าหาคนอื่นๆขณะที่ภาพหยินหยางแห่งชีวิตและความตายปรากฏในดวงตาของเธอยาย่าเรียกรูปแบบการต่อสู้ดาบแห่งความว่างเปล่าและเมื่อเธอยืนอยู่บนนั้นรูปแบบการต่อสู้ดาบขนาดใหญ่นั้นเป็นกงล้อศักดิ์สิทธิ์ที่เธอใช้ บูมรูปแบบการต่อสู้ดาบแห่งความว่างเปล่าเบ่งบานอย่างสดใสและแสงดาบที่ปกคลุมท้องฟ้าสังหารเหรินหวงในยามตื่น จุนและหลงเฉินแสดงพร้อมกันขณะที่จุนแปลงร่างเป็นนกยักษ์ทองคำแสงสุริยะศักดิ์สิทธิ์ก็ส่องผ่านดวงตาของคู่ต่อสู้แม้แต่เปลวไฟก็ยังปรากฏในดวงตาศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นเขากางปีกของเขาในขณะที่แสงสุริยะศักดิ์สิทธิ์ส่องผ่านความว่างเปล่า เพื่อไม่ให้พ่ายแพ้หลงเฉินยกมือขึ้นและพายุเลือดสีม่วงก็ปรากฏขึ้น ยืนอยู่เหนือท้องฟ้ากูตงลิวปลดปล่อยภาพศักดิ์สิทธิ์ของอานัสสวรรค์ซึ่งเรียกเทพเจ้าและปีศาจแห่งสวรรค์ทั้งหมด ในชั่วพริบตาเหรินหวงทุกคนจากตระกูลเฉินที่เคลื่อนไหวก็ล้มลงทีละคนในทางตรงกันข้ามกงล้อสกัดสิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบก็ผลิบานทีละดอกท้องฟ้าที่พวกเขาอยู่จมอยู่ใต้รัศมีแล้วโดยแสงที่ส่องแสงและนิมิตของสวรรค์และโลกดึงดูดแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้ขอบเขต พวกเขาทั้งหมดสมบูรณ์แบบ ผู้ฝึกตนของตระกูลเฉินเฝ้าดูด้วยความสยดสยองอย่างสมบูรณ์เป็นไปได้ยังไง พวกเขาทั้งหมดสมบูรณ์แบบโดยไม่มีข้อยกเว้น แม้แต่หัวหน้าของตระกูลเฉินและผู้อาวุโสเฉินจิกรู้สึกทึ่งกับสิ่งที่พวกเขาเห็นสายตาของพวกเขาจับจ้องไปที่การแสดงที่งดงามเบื้องหน้าพวกเขาและหัวใจของพวกเขาเป็นกังวล ในรุ่นนี้นอกจากพวกเขาแล้วยังมีอัจฉริยะอีกมากมายที่ไร่วงล้อสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบในเก้าอาณาจักรหรือไม่ ดูเหมือนว่าเกือบ นี่เกือบจะเหมือนบางอย่างจากความฝัน เป็นไปได้ยังไงทุกตระกูลเฉินเหรินหวงมองอย่างว่างเปล่ามันเป็นเป้าหมายของผู้ฝึกตนทุกคนที่พิสูจน์ให้เหรินหวงใช้กงล้อศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบ แต่ในตระกูลเฉินรุ่นนี้เฉินห่าวเป็นคนเดียวที่ประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามในขณะนี้มีผู้ฝึกตนทั้งกลุ่มที่เห็นได้ชัดว่าทำมัน สนามรบที่เพิ่งระเบิดดูเหมือนจะเงียบลงอีกครั้งแต่ในหัวใจของผู้ฝึกตนตระกูลเฉินความเงียบนั้นน่ากลัวเป็นพิเศษ พวกเขาค่อยๆจ้องมองไปที่ชายผมขาวในฝูงชนในเวลานี้เขาเดินไปข้างหน้าในความว่างเปล่าเผชิญกับการจ้องมองนับไม่ถ้วน เจ้าทำได้อย่างไรผู้นำตระกูลเฉินมองมาที่เย่ฟู่เทียนและสัญชาตญาณบอกเขาว่าความจริงที่น่าตกใจนี้มีทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเย่ฟู่เทียน เย่ฟู่เทียนมองดูเขาในอากาศเดินหน้าต่อไปและพูดช้าๆว่าข้าได้เห็นการตื่นขึ้นของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งสะท้อนกับข้า จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้มอบมรดกของเขาให้กับข้าและข้าก็รู้สึกถึงการเรียกของเหล่าทวยเทพและฟังเจตจำนงของพวกเขาและเหล่าทวยเทพได้ตรัสว่าควรกำจัดตระกูลเฉิน The Legend of Futian ตอนที่ 1708 โอกาส เหล่าทวยเทพได้ออกคำสั่งให้กำจัดตระกูลเฉิน ตอนนี้ผมขาวของเย่ฟู่เทียนปลิวไสวตามสายลมแสงศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจ้าปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขาเจตจำนงศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นและสะท้อนกับเส้นทางอันยิ่งใหญ่ ฉากนี้ทำให้คนอื่นเห็นภาพหลอนราวกับว่าเขากำลังสืบทอดเจตจำนงของเทพอย่างแท้จริง หลายคนคุ้นเคยกับคำพูดนี้เย่ฟู่เทียนเคยกล่าวคำเหล่านี้มาก่อนในสุสานของเหล่าทวยเทพเมื่อผู้ฝึกตนคนอื่นๆถามเขาในตอนนั้นเองที่หลายคนเชื่อว่าเขาล้อเล่นและพูดเรื่องไร้สาระ อย่างไรก็ตามรัศมีเหนือร่างของเย่ฟู่เทียนก็เปล่งประกายเจิดจ้าขึ้นเรื่อยๆนั่นเป็นเรื่องตลกจริงๆเหรอ เขาได้เห็นการตื่นขึ้นของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และได้ยินเจตจำนงของเหล่าทวยเทพ ตอนนี้หลายคนอดไม่ได้ที่จะเชื่อว่าสิ่งที่เย่ฟู่เทียนพูดนั้นเป็นเรื่องจริงในสุสานของเหล่าทวยเทพเขาได้เห็นการตื่นขึ้นของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และได้รับคำสอนของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ดังนั้นเขาจึงมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแม้แต่คนรอบข้างเขาก็ยังสร้างกงล้อศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้ที่ติ ตระกูลเฉินต้องการได้รับสิ่งของศักดิ์สิทธิ์มาโดยตลอดอาจมีสิ่งของศักดิ์สิทธิ์หรือคำสอนของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในเย่ฟู่เทียน เฉินห่าวยังมองไปที่เย่ฟู่เทียนเขาจำแสงสวรรค์อันเจิดจ้าที่ฉายแสงในนาทีสุดท้ายในวังสวรรค์ในสุสานของเหล่าทวยเทพในตอนนั้นแสงนั้นทำให้ตาพร่าและทำให้ฝูงชนไม่สามารถลืมตาได้พวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะปลดปล่อยเจตจำนงของพวกเขา ในเวลานั้นเย่ฟู่เทียนได้รับคำสอนของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่หรือไม่ เย่ฟู่เทียนกลายเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสุสานของเหล่าทวยเทพหรือไม่ สำหรับประโยคสุดท้ายของเย่ฟู่เทียนตระกูลเฉินไม่สนใจอย่างสมบูรณ์เหล่าทวยเทพไม่รู้จักตระกูลเฉินและจะไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลเฉิน ตระกูลเฉินต้องถูกกำจัดเป็นเพียงเรื่องไร้สาระที่หยิ่งผยองที่เย่ฟู่เทียนพ่นออกมา ถ้าตระกูลเฉินถูกกำจัดเย่ฟู่เทียนร่างยักษ์และสมาชิกทั้งหมดที่ขั้นตอนล่างจะถูกฝังที่นี่ อย่างไรก็ตามผู้ฝึกตนที่มีวงล้อศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์ยังคงทำให้ผู้ฝึกตนของตระกูลเฉินรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก พวกเขาเข้าใจอย่างคร่าวๆว่าทำไมกองกำลังระดับสูงทั้งสามของตระกูลเสี่ยวตระกูลหยวนหยางและตระกูลโตจึงเข้ามา อาจเป็นได้ว่าพวกเขาต้องการพึ่งพาเย่ฟู่เทียนเพื่อสับเปลี่ยนกองกำลังอย่างสมบูรณ์ใน 3,000 อาณาจักรแห่งเส้นทางใหญ่ด้วยวิธีนี้พวกเขาสามารถเอาชนะกองกำลังบางอย่างที่พวกเขาไม่สามารถเอาชนะได้อย่างสมบูรณ์ในอดีต เช่นตระกูลเฉินของพวกเขา วันนี้การต่อสู้ของพวกเขากับตระกูลเฉินจะเป็นการต่อสู้ที่สำคัญมากสำหรับพวกเขาบังเอิญผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่สายทานสวรรค์ผู้สังหารทางเข้าสู่ตระกูลเฉินได้ให้โอกาสพวกเขาราวกับว่าสิ่งต่างๆกำลังเล่นอยู่ ดังนั้นเจ้าทั้งหมดต้องการก้าวข้ามตระกูลเฉินและก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งบุคคลสำคัญของตระกูลเฉินคิดกับตัวเองก่อนที่พวกเขาโจมตีสำนักอนัสวรรค์พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าคนเหล่านี้จะกล้าก้าวข้ามตระกูลเฉินเพื่อขึ้นไป พวกเขาไม่ได้พูดอะไรมันไม่ง่ายเลยที่จะไปถึงขั้นเหรินหวงเหรินหวงของตระกูลเฉินอาจประเมินคู่ต่อสู้ของพวกเขาต่ำไปก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามในตอนนี้เมื่อเห็นว่าพวกเขาทั้งหมดครอบครองกอไก่งองูลอลิงไม้โทอสกัดสิทธิ์ที่ไร้ที่ติพวกเขาจะไม่เข้าใจได้อย่างไรว่านี่จะเป็นการต่อสู้ที่ดุร้ายอย่างแท้จริง เมื่อหัวหน้าตระกูลสั่งให้เหรินหวงระดับล่างของตระกูลเฉินยับยั้งเหรินหวงไม่กี่เหล่านี้สมาชิกจำนวนมากของตระกูลเฉินเต็มไปด้วยความรังเกียจในที่สุดพวกเขาก็ได้จ่ายราคาสำหรับการทำเช่นนั้นด้วยเลือดของพวกเขามีเหรินหวงจำนวนหนึ่งที่ถูกตัดทอนทันทีเมื่อพวกเขาแลกเปลี่ยนการโจมตีกับสำนักอนัสสวรรค์ พลังทำลายล้างของผู้ครอบครองกงล้อศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้ที่ตินั้นน่ากลัวอย่างยิ่ง ตอนนี้เหรินหวงที่ก้าวไปข้างหน้าเพียงลำพังเริ่มถอยกลับเหรินหวงในระยะไกลก็รุกไปข้างหน้าเพื่อจัดกลุ่มใหม่กับพวกเขา ในช่วงเวลาสั้นๆกลุ่มเหรินหวงยืนอยู่ต่อหน้าฝูงชนพลังของเหรินหวงระเบิดออกมาจากร่างของพวกเขาทันทีกงล้อศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายของพวกเขาเปล่งประกายเจิดจ้า แม้ว่ากงล้อสกัดสิทธิ์ของพวกเขาจะแตกต่างกันแต่ฉากเดียวกันก็เล่นบนจักรคิ้วของพวกเขาพวกเขาทั้งหมดเปิดตาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขานี่คือพรสวรรค์ของตระกูลเฉินของพวกเขา บนท้องฟ้าเบื้องบนทันใดนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ส่องประกายพลังของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ในโลกสะท้อนกับดวงตาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาจริงๆกลุ่มของเย่ฟู่เทียนรู้สึกถึงแรงกดดันอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบได้จากเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่กดทับพวกเขา พวกเขาหยุดเดินในขณะที่กองกำลังที่น่าสะพรึงกลัวยืนอยู่ต่อหน้าพวกเขาในขณะนั้นมีเหรินหวงจำนวนมากของตระกูลเฉินเข้าร่วมกองกำลังก่อตัวเป็นวงกว้างขึ้นในพื้นที่ส่วนนี้ ราวกับว่าสวรรค์ถูกแยกออกจากกันดูเหมือนว่าการเคลื่อนไหวของพวกเขาจะช้าลงมีเส้นทางใหญ่ที่น่ากลัวอยู่ทุกหนทุกแห่ง รอบๆกลุ่มของเย่ฟู่เทียนมีภาพลวงตาของเทพปรากฏขึ้นเมื่อดวงตาศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลเฉินจ้องมองไปที่กลุ่มของเย่ฟู่เทียน พวกเขารู้สึกอย่างชัดเจนราวกับว่าพวกเขาถูกนำเข้าสู่โลกอวกาศที่เป็นอิสระในโลกนั้นเทพปรากฏบนท้องฟ้าเบื้องบนราวกับว่าพวกเขาถูกอัญเชิญ ในฐานะที่เป็นหนึ่งในตระกูลชั้นนำใน 3,000 อาณาจักรแห่งเส้นทางใหญ่เหรินหวงแห่งเฉินไม่ได้ถูกกดดันโดยธรรมชาติแม้แต่กับกลุ่มผู้ครอบครองกงล้อศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้ที่ติพวกเขาก็ยังมีความได้เปรียบในแง่ของขั้นและจำนวน เย่ฟู่เทียนสัมผัสได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่โดยธรรมชาติเมื่อผู้ฝึกตนของตระกูลเฉินปล่อยความสามารถเดียวกันมันก็สร้างเสียงสะท้อนราวกับว่าพวกเขาได้กลายเป็นเจ้านายของส่วนนี้ของโลกและควบคุมพื้นที่นี้อย่างสมบูรณ์ ในช่วงเวลานั้นผู้ฝึกตนของตระกูลเฉินได้เปลี่ยนสถานการณ์เพื่อปราบปรามพวกเขา ฆ่าพวกเขาคำสั่งเสียงเคร่งขรึมอย่างยิ่ง คู่ต่อสู้ของพวกเขาได้พยายามจะฆ่าพวกเขาแล้วเหรินหวงของตระกูลเฉินย่อมไม่มีความเมตตาโดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมาเนื่องจากคู่ต่อสู้ของพวกเขากล้าที่จะจัดการกับพวกเขาตระกูลเฉินของพวกเขาก็จะทำเช่นเดียวกัน คำสั่งของเขาเพิ่งออกเมื่อแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้ขอบเขตฉีกพื้นที่ออกจากกันโดยตรงนี้คือเทคนิคการสังหารหมู่ครั้งใหญ่ของตระกูลเฉินพาออกเทียนเฉินฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดของพวกเขาจะถูกฝังภายใต้เทคนิคนี้ ตูมรัศมีของกลุ่มเย่ฟู่เทียนระเบิดออกมาอย่างบ้าคลั่งกงล้อศักดิ์สิทธิ์แห่งเส้นทางใหญ่อันไร้ที่ติของพวกเขาสร้างพื้นที่อิสระของเส้นทางใหญ่รอบตัวพวกเขาปิดกั้นเทคนิคผ่าออกเทียนเฉินในเวลาเดียวกันพวกเขายังรู้สึกถึงพลังแยกวิญญาณ เย่ฟู่เทียนเงยหน้าขึ้นดวงตาของเขาแปลกมากเขาถามด้วยเสียงอันดังว่าเจ้ารู้ไหมว่ากงล้อสกัดสิทธิ์ไร้ที่ติมีความหมายอย่างไร ดวงตาศักดิ์สิทธิ์คู่หนึ่งกวาดไปทางเย่ฟู่เทียนในเวลาเดียวกันดวงตาของเย่ฟู่เทียนก็น่ากลัวอย่างมากเช่นกันดวงตาของเขาสอดส่องการจ้องมองของพวกเขาโดยตรงและกักขังพวกเขาไว้ในเขตเวทมนต์แห่งดวงตา หมายความว่าเราสามารถควบคุมเส้นทางได้อย่างสมบูรณ์ในแง่ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่เรามีการปราบปรามอย่างสมบูรณ์ ร่างของเย่ฟู่เทียนค่อยๆสูงขึ้นไปในน้องฟ้าเขายืนอยู่ที่ศูนย์กลางของแสงศักดิ์สิทธิ์แห่งการสังหารหมู่ที่ไร้ขอบเขตแต่แสงศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัวไปรอบๆร่างกายของเขาเมื่อสัมผัสกับมัน เหรินหวงระดับล่างต่อหน้าข้าเจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะปลดปล่อยพลังแห่งเส้นทางของเจ้า ขณะที่เย่ฟู่เทียนพูดร่างกายของเขาก็ลอยขึ้นไปเขาไม่ได้รับผลกระทบใดๆท่ามกลางการสังหารหมู่ที่ไร้ขอบเขตของแสงศักดิ์สิทธิ์ ในเวลาเดียวกันลำแสงศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางใหญ่แผ่ออกไปรอบๆร่างกายของเขาพวกเขาเจาะเข้าไปในพื้นที่ของเส้นทางใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามโดยตรงทำลายชั้นการป้องกันและห่อหุ้มพื้นที่ที่ไร้ขอบเขต หลายคนดูเหมือนจะได้ยินเสียงกู่ฉินแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ลำแสงศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่กลายเป็นสายกู่ฉินของเส้นทางอันยิ่งใหญ่เจตจำนงดาบเล็ดลอดออกมาจากพวกเขาด้วย ภายในร่างกายของเย่ฟู่เทียนแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ระเบิดจากกู่ฉินกงล้อศักดิ์สิทธิ์ของเขา แม้แต่ภาพลวงตาของเทพบนท้องฟ้าเบื้องบนก็ไม่สามารถระงับเขาได้ เย่ฟู่เทียนชี้นิ้วไปที่สวรรค์เขาดึงนิ้วของเขาข้ามท้องฟ้าและดาบศักดิ์สิทธิ์ฟาดฟันไปทั่วท้องฟ้า ป่นปี้ เสียงที่คมชัดดังขึ้นทุกที่เมื่อคำพูดนี้ถูกเปล่งออกมาฝูงชนก็สัมผัสได้ถึงเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่พังทลาย เส้นทางอันยิ่งใหญ่เชิงพื้นที่ที่ปราบปรามส่วนนี้ของโลกถูกทำลายโดยเจตจำนงดาบในกรณีนี้ลำแสงจากดาบศักดิ์สิทธิ์ฉีกท้องฟ้าออกจากกันในท้ายที่สุดพวกเขาก็สร้างกระแสดาบที่พุ่งตรงไปยังทิศทางของผู้ฝึกตนของตระกูลเฉิน ด้วยเสียงดังกึกก้องแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ระเบิดและการก่อตัวของตระกูลเหรินหวงแห่งเซินก็พังทลายลงในทันที ปัง สวรรค์สั่นสะเทือนในทันทีที่รูปแบบของพวกเขาพังทลายฝูงชนก็เห็นเงาสองเงาปรากฏขึ้นพร้อมกันดูเหมือนว่าพวกเขาจะเชื่อมโยงกันอย่างแท้จริง เงาทั้งสองนี้ทั้งครอบงำและเต็มไปด้วยพลังที่ไม่สิ้นสุดหนึ่งในนั้นมีภาพลวงตาของปีศาจอยู่ข้างหลังเขาในขณะที่อีกคนมีภาพลวงตาของเทพเจ้าแห่งการต่อสู้อยู่ข้างหลังเขา ในขณะนั้นร่างระดับเทพสงครามทั้งสองดูเหมือนจะประสานกันอย่างน่าอัศจรรย์พวกเขาส่งหมัดไปที่เหรินหวงในเวลาเดียวกัน มีการสั่นสะเทือนที่รุนแรงอีกครั้งได้ยินเสียงดังก้องอยู่บนท้องฟ้าราวกับว่าสองหมัดนั้นได้ทำลายพื้นที่ ขณะที่หมัดเจาะทะลุพื้นที่ภาพติดตาจำนวนนับไม่ถ้วนที่มีพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ก็แทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ ร่างของเหรินหวงของตระกูลเฉินถูกส่งออกไปพร้อมกันรอยร้าวปรากฏขึ้นบนกงล้อสกัดสิทธิ์บางส่วนบางคนไอเป็นเลือดบางคนมีอวัยวะภายในแตก ในทันทีการโจมตีได้ลบล้างรูปแบบที่น่าสะพรึงกลัวที่เหรินหวงจำนวนมากจากตระกูลเฉินจัดตั้งขึ้น ผู้ฝึกตนบนท้องฟ้านวลเห็นการต่อสู้ครั้งนี้หัวใจของพวกเขาเริ่มสั่นคลอนแม้แต่บุคคลชั้นนำของตระกูลเสี่ยวตระกูลหยวนหยางและตระกูลโตก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ นี่คือความสมบูรณ์แบบที่ผู้ฝึกตนแสวงหาแม้ว่าพวกเขาจะทะลวงผ่านโซ่ตรวนของขั้นของพวกเขาไปแล้วแต่ความจริงอย่างหนึ่งก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนต่อหน้าพวกเขา ผู้ที่มีข้อบกพร่องของเส้นทางใหญ่ไม่สามารถเป็นจักรพรรดิได้พวกเขาสามารถเรียกได้ว่าเป็นจักรพรรดิจอมปลอมเท่านั้น พวกเขายังรู้ว่าความสมบูรณ์แบบที่แท้จริงอยู่ที่จุดสูงสุดของขั้นเหรินหวงแม้แต่ผู้ที่ฝ่าโซ่ตรวนแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ก็ไม่อาจเทียบได้กับผู้ที่มีกงล้อสกัดสิทธิ์ระดับ9นี่เป็นข้อบกพร่องที่พวกเขาไม่สามารถชดเชยได้ ดังนั้นเมื่อพวกเขารู้ว่าเย่ฟู่เทียนมีกลุ่มผู้ครอบครองวงล้อศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์อยู่รอบตัวเขาพวกเขาจึงตัดสินใจออกมายืนที่สำนักอนัสวรรค์หรือว่าพวกเขาออกมายืนเคียงข้างเย่ฟู่เทียนเพื่อต่อสู้กับตระกูลเฉิน พวกเขายังฝันว่าวันหนึ่งลูกหลานของพวกเขาจะได้รับสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถบรรลุได้ ถ้ามีวันนั้นพวกเขาจะไม่เสียใจ อาจกล่าวได้ว่าเป็นสิ่งที่ผู้นำของตระกูลเฉินจินตนาการไว้พวกเขายืนอยู่กับตระกูลเฉินวันนี้เป็นชะตากรรมของสถานการณ์ การต่อสู้ครั้งนี้น่าจะเป็นหนึ่งในหนังสือประวัติศาสตร์มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในลำดับชั้นของ 3,000 อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ในอนาคต พวกเขารู้อย่างชัดเจนว่าแม้ว่าพวกเขาจะเป็นกองกำลังระดับสูงแต่ในความเป็นจริงลำดับชั้นของ 3,000 อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่นั้นถูกกำหนดไว้แล้วในศิลาและเป็นการยากอย่างยิ่งที่จะขึ้นไป การขึ้นอันดับของพวกเขาต้องใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่องของคนรุ่นต่อรุ่นและต้องการการปรากฏตัวของบุคคลขนาดมหึมาที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งไม่ตายในกระบวนการพัฒนาการฝึกฝนของพวกเขา ความปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงลำดับชั้นนี้เป็นเรื่องยากเกินไป การปรากฏตัวของเย่ฟู่เทียนอาจเป็นโอกาส ในการสับเปลี่ยนกองกำลังระดับสูงใน 3,000 อาณาจักรแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามพวกเขายังเข้าใจด้วยว่าจะมีการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวอย่างทรงพลังเมื่อพวกเขายืนอยู่ที่นี่พวกเขาก็ครุ่นคิดแล้วเนื่องจากโอกาสดังกล่าวได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจะต่อสู้เพื่อมันทุกวิถีทาง